ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NK Auto Hub แหล่งรวมรีวิวที่เชื่อถือได้เกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และอากาศยานทางทหารจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ JS 39 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า อย่างละเอียดทั้งด้านประสิทธิภาพสเปคและฟีเจอร์ที่น่าสนใจของมัน JS 39 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Gripen ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีการอัปเกรดเทคโนโลยีครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ เรดาร์ระบบควบคุมการบินและคุณสมบัติในการรบที่ล้ำสมัยมากขึ้น มันยังคงรักษาจุดเด่นในเรื่องของความคล่องตัว ประสิทธิภาพการใช้งานและความคุ้มค่าต่อราคาจึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับกองทัพอากาศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการขุมกำลังที่มีประสิทธิภาพสูง หนึ่งในการอัปเกรดที่โดดเด่นของ JS 39 รุ่นใหม่คือเรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่ทันสมัยซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกันทั้งในอากาศและภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่พัฒนาใหม่ ช่วยให้สามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์อันตรายได้ดีขึ้น ระบบการรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลากหลายทำให้เครื่องบินสามารถสร้างภาพรวมทางยุทธวิธีแบบเรียลไทม์และเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจของนักบิน ในด้านเครื่องยนต์ JS 39 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนประสิทธิภาพสูง ให้แรงขับดีเยี่ยมแต่ประหยัดน้ำมัน ช่วยให้ปฏิบัติภารกิจได้นานขึ้นโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อย โครงสร้างลำตัวของรุ่นใหม่ยังได้รับการปรับปรุงเพื่อลดการตรวจจับด้วยเรดาร์ ช่วยเพิ่มความสามารถในการล่องหน แม้จะไม่ใช่เครื่องบินสเตลท์เต็มรูปแบบ แต่ก็มีความสามารถเพียงพอสำหรับการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เสี่ยงสูง ห้องนักบินเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการปรับปรุงอย่างมาก โดยใช้จอสัมผัสเต็มรูปแบบแผนที่ดิจิทัลคำสั่งเสียงและหมวกนักบินที่สามารถควบคุมอาวุธด้วยการหันศีรษะ ลดภาระงานของนักบินและเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการ เครื่องบินยังเชื่อมต่อกับระบบ Data Link เพื่อสื่อสารกับหน่วยอื่นแบบเรียลไทม์ เหมาะสำหรับปฏิบัติการร่วมกับเครื่องบินหรืออาวุธอื่น ๆ ในด้านอาวุธ JS 39 รองรับทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกล ระเบิดนำวิถีแม้แต่ขีปนาวุธโจมตีเรือรบ หรือระบบรบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งควบคุมอากาศโจมตีภาคพื้นหรือภารกิจลาดตระเวน วัสดุที่ใช้ในการสร้างลำตัวเป็นวัสดุคอมโพสิตที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ระบบลงจอดได้รับการออกแบบให้สามารถบินขึ้นลงในรันเวย์สั้นหรือพื้นสนามไม่เรียบได้ ทำให้สามารถใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมหลากหลาย นอกจากนี้ยังมีระบบวิเคราะห์และแจ้งเตือนความเสียหายภายในเครื่องบิน ช่วยลดเวลาซ่อมบำรุงลงอย่างมาก นักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นให้ความเห็นเชิงบวกเกี่ยวกับระบบจำลองการฝึกใหม่ที่ติดตั้งมาในโครงการ JS 39 ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งสามารถฝึกปฏิบัติการเสมือนจริงได้ โดยไม่ต้องเสียค่าบินจริงมากนัก นอกจากนี้ระบบซอฟต์แวร์ใหม่ยังสามารถอัปเดตได้ตลอดเวลา ทำให้เครื่องบินลำนี้ทันสมัยอยู่เสมอ สรุปแล้ว JS 39 รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คือเครื่องบินขับไล่ที่ผสมผสานระหว่างประสิทธิภาพ ความประหยัดและความยืดหยุ่นในการใช้งานได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับกองทัพอากาศยุคใหม่ที่ต้องรับมือกับภัยคุกคามหลากหลาย และต้องการระบบที่อัปเกรดได้ในอนาคต หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง NK Auto Hub เพื่อรับชมเนื้อหาคุณภาพแบบนี้อีกในครั้งต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ